ตึ้ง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 น่ารักมาก เฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ หนาวมาก พี่แหวนสีเหลืองสีเหลืองเราไป เช่ารถอะมันโกงโกงแบบโกงแบบโกง แรงมากแรงแบบแรงมากเหวี่ยงแบบเหวี่ยงฟึบฟึบฟึบอย่างนี้เลยอะหนาวมากดู ความอ้วนๆของน้อง ตอนนี้เรากำลังจะเดินเข้าไปที่ ใน ซาริโอแล้ว ข้างทางคือมีแต่น้อง คิตตี้ที่น่ารักเต็มไปหมด เราต้องค่อยไปดูอีกทีนึงว่ามีของให้เราน่าทุบหรือเปล่า สิ่งนี้ในลอสัน อร่อยมาก อร่อยตาเตะมันคือแบบเนี่ย พายสตรอเบอรี่ สอดไส้ โอ้โห อร่อยเลย แต่ กินหมดแล้ว ลืมถ่าย นี่เราอยู่ข้างหน้าแล้วนะทุกคน เห็นน้องไหม มาซื้อตั๋วตรงนี้ได้เลย อันนี้ก็คือเป็นเวลาที่เราเข้าหลังบ่ายสอง นี่เขาทอนตังมาให้เราแล้ว ก็เรายัง17กับ16อยู่เราก็เลยซื้อราคาชาย แต่ว่าก็จะมีราคาแบบอีกเลเวลหนึ่งด้วย พลัน โอเค ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ อุ้ยดูข้างหลังดิ อุ้ยข้างหลังเป็นอย่างนี้เหรอ น่ารักจังปะน่ารักมาก ดู น่ารักมากๆ ตอนนี้เรากำลังต่อแถวรอซื้อ Fast Pass อยู่เพราะว่าแถวรอ 50 นาทีแล้วคือที่เนี่ยปิด 5 โมง เรามาก็ประมาณ 2 โมงนิดๆแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ซื้อ Fast Pass เข้าไปเลยดีกว่า แล้วก็ไปหาอะไรกินที่มันน่ารักน่ารักดีกว่า เขากำลังเติมตั๋วอยู่ ซื้อบัตรเสร็จแล้วเราได้บัตรรอบ3 โมงครึ่ง4 โมงซึ่ง
บอกวิธีการซื้อบัตร
3 โมง20เราต้องเดินมา งั้นเราลงไปเดินเล่นก่อนไหม น่ารักจังเลยอะเหมือนแบบ ทุกอย่างเป็นคอลเลกชันสีเหลืองอะ อุ้ยน่ารักมากเลยอะ มันจะตรงนี้เลยนะคุณอาจิ้ว อันนี้น้องเป็นตัว
อ๋อเป็นสุ่มกุญแจ
ตัวกลมๆ กี้เรามาตามหาซาริโอสุ่มตัวเล็กๆที่เป็นผลไม้ซึ่งเขาบอกว่า โซเอาโซเอา เสียใจมาก มึงใส่ไปเท่าไหร่
เอ้ย ใส่1,000
เออก็พอดีไง
เออไปกดเท่านั้นเอา
น่ารักมากอันนี้เรามาซื้ออีกเครื่องหนึ่งตอน3
เหลือ
โมงถึง3 โมงครึ่งเป็นแบบเราอยู่ข้างหน้าสุดเลย มันน่ารักมากๆเลยอ่ะ แค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้วอะ จบแล้ว คือเอารูปไหมอะ ได้ไหม
นี่เก็บไว้น่ารักมาก เก็บไว้ดิอันนี้เป็น อ๋อโอ้โห นี่ไง
ไหน
นี่
เอาหนูก็ได้ โอเค โอเค เออ เออฮะ
นี่เอานี้ไว้อันแรกไงนี่น่ารักกว่า
เออ ไปจ่ายตังค์1,000 บาทเองนะ
1,000 เยน
อ่ะ1,000 เยนถูกมาก
写真は合ってますか？
ให้
こちらからデータダウンロードが
ให้
เราเล่นกันตั้งแต่3 ทุ่มมีเวลาอีก20 นาทีนะทำอะไรเข้ามา
ありがとうございます。น่ารักมาก แล้วเราก็กำลังจะมากินข้าวที่ศูนย์อาหารซึ่งทุกอย่างมันน่ารักมากๆเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะนี่เป็นข้าวแกงกะหรี่หมดเลย ส่วนนี้เป็นขนมถ้าไม่มีข้าวแกงกะหรี่ก็จะเป็นพวก ราเมงแล้วก็แบบเบอร์เกอร์อะไรอย่างเงี้ยありがとうございますน่ารักจังเลย น่ารักมากดูปอปอปุลิน น่ารักมากเลยอ่ะ คือตอนแรกอะกะว่าจะกินโปเชโกะเพราะโปเชโกะน่ารักแต่คือโปเชโกะเป็นผัก ไม่มีเนื้อสัตว์ ก็รู้สึกว่าปอปอปุลินตอบโจทย์ที่สุด
แอดเพิ่มมา
ซึ่งปอปอปุลินน่ารักจริงๆแล้วก็รสชาติก็คือไม่แย่เลยอร่อยใช้ได้เลยเป็นแบบแกงกะหรี่ที่ใช้ได้อะ
ให้เท่าไหร่
อร่อยกว่าโรงแรมอีกอะ <laughs> เป็นแกงกะหรี่ที่ใช้ได้เลยเป็นไง
อร่อยมากเหมือนกินไฮจีบังอ่ะ
แล้วก็มีไก่เพิ่มมาด้วยสั่งเพิ่ม
ไม่เห็น
รวมแล้วเราซื้อ fast pass ของเครื่องเล่น2เครื่อง ซึ่งเราเข้าไปถึงอะเราซื้อเลย แล้วพอที่เราตอนที่เราจะไปเล่นอะคือมันหมดแล้วเพราะฉะนั้นเข้าไปถึงต้องซื้อเลย เราซื้อมา2เครื่อง330 บาทตกคนละ330 บาทแต่ว่าถ้าซื้อคนเดียวอะ มันจะมีตัวสับคนเดียวก็คือเครื่องเล่นละ550 เยนประมาณ150 บาทประมาณนั้น แต่เราเล่น2เครื่องตกคนละ350แบบตั๋ว family แต่ว่าถ้าได้4คนก็ถูกเนาะ
ใช่เพราะว่าตัวไฟมันมีหลายแบบ
เพราะว่าตั๋วหนึ่งอะได้ 4คนซึ่งเราซื้อตั๋ว4คนมาแต่เรามีแค่2คน
เอาสีเหลืองเนาะ
ไม่เราแบบกลุ่มๆพวกแบบ
ไม่
คุโรมิ
ไอขาวนี่อ่ะ
น่ะตรงกลุ่มๆพวกนั้นน่ะ
ไม่ทันแล้วอ่ะไม่ทันแล้วอ่ะ
ไม่ได้หรอก
ยากเนาะ
ตรงนั้นน่าจะได้ นี่เรากำลังมารอรถไฟกันดูสถานีก็ เหมือนเดิมเลยคือไปคิตตี้ ส่วนตรงนั้นเห็นไหมอ่ะ ตรงนั้นเป็นปอมปอปุลิน ตรงนี้ไปคิตตี้ ตอนนี้เรามาถึงที่โซลทาวเวอร์แล้
โตเกียว
ว โตเกียวทาวเวอร์นี่สวยมากเลย ก็เย็นฉ่ำมาก คือแบบซุปมันรสชาติแปลกๆอ่ะคือมันเหมือนแบบ เออซอสมันแปลกๆอ่ะแต่ว่า มีไข่ scramble ก็ กินได้ เนยอันนี้ อร่อย เนยนี้อร่อยมาก เหมือนมันคือวิปปิ้งครีมผสมกับเนย อร่อยอ่ะ กินสองอัน อยู่บนรถไฟแล้ว เรากำลังจะไปที่ชินจูกุกัน ถึงที่รอรถบัสแล้ว นี่อันนี้เป็นสวนสนุกที่เดี๋ยวเราจะมาเล่นพรุ่งนี้นะ ประสบปัญหาตอนนี้คือ ปิด เดินทะลุไม่ได้ ก็ไม่รู้ว่าต้องเดินขึ้นไปถนนใหญ่หรือเปล่า ถึงจะไปหา station เพื่อไป รอสันได้ เครียดมากตอนนี้จะรอดกันแล้วตอนนี้เราหาทางเดิน มาได้แล้วแล้วก็ สถานีรถไฟ ได้ยินเสียงรถไฟอยู่ข้างหน้า เหมือนสถานีของโทมัสอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ เฮ้ยอะไรอะ โทมัสไหนห้องน้ำ สถานีก็คือเหมือนแบบ สถานีร้างเลยอะ คือไม่มีคนเลยอะ ไม่มีรถไฟด้วย มันจะมีรถไฟมาไหมอะ เราชอบจักรยาน ไปถ่ายรูปตรงทะเลสาบฝั่งนู้นเพื่อที่ มันจะได้เห็น ฟูจิ ดูมือดิ คือ มือแดงหมดแล้วอ่ะ โอ้เยโอ้เย สวยมาก สวยมาก เดี๋ยว จิมานี่แล้ว มาดูดิ ปั่นจากตรงนู้น มาทางนี้นะ แล้วก็จะได้วิวนี้เลย สวยมาก คนดูนี่ จิโร่ มานี่
โนเรดบา
เป็นน้ำแข็งเลยอ่ะ
โอ้ยใส่มาด้วย
เราซื้อครีมชีสมา เป็นครีมชีสของแบบ
ถ้าหายจะ
ร้านที่นี่ ประมาณ600แต่ว่านี่คืออากาศและ วิวนิดนึง เลิศอยู่นะ กลิ่นชีสมากเลยอ่ะ
มันเหมือนอะไรสักอย่าง
มันเหมือนทาร์ตเผือก
ถั่วเหรอ
เออถั่วแล้วก็เป็นครีมชีสที่แบบ ช
ชีสี
สแต่ว่าถั่วเหมือนแบบแครกเกอร์เหมือนไม่ใช่แครกเกอร์อะแบบฐานข้างล่างมันแบบ หวานหวานอะก็อร่อยดี
มันคือถั่วเลย มันไม่ใช่แบบมันไม่ใช่มันคือถั่ว
ถั่ว <laughs> รอแม่มารับอยู่แม่ยังไม่มาเลย นานมาก น่าจะประมาณติดลบประมาณไม่2ก็3องศา แม่
แม่
มาแล้ว แม่มาแล้ว แม่มาแล้วจูเอากระเป๋าขึ้นเอากระเป๋าขึ้นแม่มาแล้ว
กระเป๋าขึ้นไหนอ่ะ
แม่มาแล้ว เรามาซูเปอร์กันนะเดี๋ยววันนี้ เราจะ cooking อาหารกัน อร่อยมากเลย อุ้ยไข่แซลมอน590ไข่หวานนี้300อะไรคุ้มกว่ากัน น่ากินมากๆดู ใส่ลงไป เราซื้อมาเพราะกลัวมันจะไม่มีขายที่อื่นและที่นี่มีถูกกว่าที่เราซื้อมาด้วย แล้วก็มีคิตตี้น่ารักน่ารักด้วยเสียใจมาก ไหน ยืนขาวๆอยู่ตรงนั้น จ่ายตังค์แล้วจ่ายตังค์แล้ว ดู
น้ำจิ้มอุ้ยใส่มะนาวด้วย
ปูด้งกับ กระเพราเลิศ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  เอาน้ำจิ้มสุกี้มาด้วย แล้วก็มียำปลากระป๋องด้วย ก็ ซูชิ ซูชิ ได้อะไรได้อะไรหนึ่งสองสาม สีขาว น่ากินมาก ดูดิ
ถามวันนี้
เราอยู่ที่ชิบูย่านะนี่อันนี้เครื่องต่อไปแน่นอน
หนึ่งสองสาม
ใช่ไหม
ดูไหม
ใช่ไหม
ใช่อยู่แล้ว
มีอันนี้แล้ว มีอันนี้แล้ว
ท่าเนี้ยได้เลย
น่าจะต่อไป
ไม่รู้จักแม่
อ่ะไปเลย เริ่ม
ถ่ายซิ
เพราะว่านี่มันน่าจะอยู่อันที่เรามองไม่เห็นอะ โอ้ยชนอะชนกล้องอะ
ใช่ของกู
เฮ้ยอ้าว
แม่ทำไมทำอย่างนี้อ่ะ
นี่เรากำลังจะกดทามากอจิอีกแล้ว สีที่เราอยากได้คือ ไม่รู้ว่ามันน่ารักหมดเนาะ ได้สีอะไร
ต้องบีบ ต้องบีบข้างล่างเออ
อ๋อ พี่แหวน
สีเหลือง
สีเหลือง
ได้เล่นของเล่นเลยอ่ะ ความรู้สึกอ่ะเออได้เล่นของเล่นเลยอ่ะ
เรามาเปลี่ยนรถไฟเพื่อที่จะไปเอารถอีกสถานี คนเยอะมาก ดูคือตอนนี้คนขับรถเหลี่ยมมาก คือเขาก็จะให้เราซื้อประกันเพิ่ม1วันของเขาที่ไม่ใช่ผ่านกรุ๊ป ตอนนี้เราขับรถมาแวะที่ซูเปอร์เราได้รถแล้ว ซึ่งรถที่เราได้เนี่ยคือตะกี้ในที่เราไป เช่ารถอะมันโกงโกงแบบโกงแบบโกงอะเราก็เลยโอเคไม่เป็นไร เรามายืมรถ แฟนป้า สิ่งที่ได้คือแวะซูเปอร์ก็จะดับรถจะดับรถ ลืมให้กุญแจมา แล้วทำยังไงขับกลับไปใหม่ แล้ววันนี้จะถึงกี่โมง
มา
ございますเราได้บัตรแล้ว เราต้องสแกนบัตรแล้วก็เข้าไป อย่างนี้ เริ่ม
เหมือนทำถุงมือหล่นแล้วทำหล่นเลยครับ
ได้แล้ว ว้าว ดูดิ ว้าว นี่ ตะกี้เราไปเล่น อันนี้มาแล้ว King of Record ใช่ปะเขาเขียนว่า King of Record ปะ สนุกมากได้นั่งข้างหน้าสุดเลย ไม่เอาโทรศัพท์ขึ้นไปก็เลย ไม่ได้ถ่าย โทมัสแลนด์ อ๋อ นี่เขามีชื่อแปะของโทมัสแต่ละตัว ตอนนี้ประมาณ4 โมงแต่คือแบบเริ่มมืดแล้วอะ เริ่มแบบไม่มีพระอาทิตย์แล้ว
กล้องมองกล้อง
มาหาฉันจ้า
มองกล้องเมื่อกี้
หนึ่งสองสาม
อ๋อดีสภาพ แรงมาก แรงแบบแรงมากเหวี่ยงแบบเหวี่ยงฟุดฟุดฟุดอย่างนี้เลยอะหนาวมาก ดูมือดิ เย็นแบบ แดงไปหมดแล้วอะ
ตัวสั่งให้คุย เดี๋ยวฮีโร่บอกแป๊บนึงนะกำลังข้ามถนนยังเกาหลีเหรอโอเค
เกาหลี ทุกคนเลย
ยิ้มยิ้มให้ยิ้ม ทันไป
เธอต้องออกไปกินข้างนอกถึงจะรู้สึกว่ามันไม่ลวก
ลวก
ไปกินข้างนอก
รถไฟเป็นมูมิน ดูดิ